เพลินชมพฤกษ์ไพรและหัวใจสำราญ
หนทางน้ำตกไหลผ่านดังวิมานสายทานเห็นอยู่
วิหกนกครวญร้องร่ำเปรียบคำรักนำพี่พร่ำให้รู้
ดี
เสียงจาระไกลเหมือนใครมากู
นกเขาขันคูมิสาง
อันนี้ที่ครูเจบอกว่าต้อง commit อ่ะนี่ต้อง commit กับ chest อยู่ตลอดแล้วเพลงนี้ของผู้ชายอยู่ใน chest 100%
ครับ
เอาใหม่ชอบมาก
ครับ
ไปเลย ฮะ อะไรอ่ะแฟร์ ครูแอร์พักไม่เป็นอีกแล้วอ่ะ
น้องเอ๋ยสองเรารักใครเพลินชมพฤกษ์ไพรและหัวใจสำราญ
ไม่ยอมพักเลย หนทางน้ำตกไหลผ่านดูจังวิมานสายทานเห็นอยู่
วิหกนกครวญร้องร่ำเตรียมคำรักนำพี่พร่ำให้รู้
เสียงกาหรือไกลเหมือนใครมากู
นกเขาขันคูมิสาง
เอ้ย ครูอะไร
ครูดูเวลา
ครูไม่ฟังแล้วเหรอ
ครูดูเวลา
เอสนีหรือไรขึ้นนั่นนะ
จ๋า
โอเคจ๋าเป็นเชส
จ๋า
จ๋านี้ จ๋าเป็นนักฉวยโอกาส
นี่หรือไรกันนั้น
จ๋า
ไฟหัว
เอาใหม่ไม่เอา
จ๋า
เอาจ๋าจ๋านักฉวยโอกาสไม่เอาจ๋าเพื่อนกัน
จ๋า
จ๋าได้โอกาสจ๋า
จ๋า
ได้โอกาสนะจ๋า
แล้วอยากรู้ว่าอะไร
เอสนีหรือไรคะนั่น
จ๋า
มันห้อยหัวมันหาพันทุกอย่าง
ไหนฉันมีอ๋อลิงเอ้ยข้างมันห้อยหัวพรางร้องครางว้าวุ่น
พิกลแท้จริงน้องว่านาเวทนาหน้าตายังคุณ
แม้เอาไปเปรียบเทียบเทียมตัวตุนพี่น่ะเหมือนทอมครูซนะขวัญใจ
ดีมาก ขวัญใจ
ใจ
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 อันนี้ ต่อดีแล้วดีแล้วเริ่มเข้าที่
ต่อใช่ไหมคะ
เสียงฮือเหมือนดังฟ้าผ่า
เสียงฮือเหมือนดังฟ้าผ่า
โอ้ยนั่นแม่ช้างมาแล้วว่าฉันได้ผิดที
ไหนกันอุ๊ย
ให้โอกาสให้โอกาส โอ้ยอะไรวะโอ้ยนั่นแน่ช้างมาโอ้ยนั่นแน่โอ้ยนั่นแน่ พี่
โอ้ยนั่นแน่
อันนี้เป็นเรื่อง dynamic นะคำหนักนะโอ้ยนั่นแน่ช้างมาแล้วว่าฉันใด ฉันใดลงมาที่ chest
ฉันใด
Chest ล้วน
เสียงฮือเหมือนดังฟ้าผ่า
โอ้ยนั่นแน่ช้างมาแล้วว่าฉันใด
ในกันอุ๊ยมันสูงใหญ่
อ๋อหลบมาให้ใกล้จะขวัญใจของพี่
ตัวสามวาหรือไม่
ไหน
ก็มันหลายลายต้องตายละคราวนี้
น้องเอ๋ยจงเชื่อช้างเสือน่ะเพื่อนพี่ไม่ต้องวอรีและแก้วตา
แวชอบเลย
ขี้หมูอ่ะ
ชอบเลยตอนนี้คนนี้ลงมาหน่อยแล้วคนนี้ขึ้นไปแล้วเริ่มแบบเชื่อแล้วว่าคนนี้จะพาคนนี้ไป
ขี้หมูอ่ะ แล้วคืนนี้นอนไหนได้ลืมยุงริ้นไรมากมายเหลือขนาด
ผีดงผีไปผีป่าจะหลอกน้องยาละมามาชิดใกล้
เหมือนขนาด ดี
หนาวเย็นเหลือเกินน้องวัน
โอ้ยพี่เป็นไข้สั่นต้องกอดกันเอาไว้
เอาไว้เอาไว้ไม่เอา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอา
เย็นเหลือเกินน้องวัน
โอ้ยพี่เป็นไข้สั่นต้องกอดกันเอาไว้
น้องมียาแน่ไว้กินแก้ไขนี่แน่
โอ้ย
ไม้ไข่ปลา
โอ้ย
ขอนี่แน่ นี่แน่มันหายอ่ะ
นี่แน่ หนาวเย็นเหลือเกินน้องวัน
โอ้ยพี่เป็นไข้สั่นต้องกอดกันเอาไว้
น้องมียาแน่ไว้กินแก้ไขนี่แน่
โอ้ย
ไม้ไข่ปลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยดีอ่ะโอ้ยดีแล้วอ่ะ จะจำได้ไหม commit to chest voice คนนี้
ครับ
volume เท่านี้แล้ว speech แบบนี้ดีแล้วดูเป็นคนพูดกัน ดูเริ่มมีการพูดมากขึ้นกว่าการร้องนิดนึงนะของเต้ย อารมณ์อยากให้ซ้อมอีกแบบหนึ่งคือซ้อม ไกลกันนิดนึงแล้วค่อยมาใกล้ใกล้ใกล้อ่ะอีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเบรกนิดนึง
ต้องอินใช่ไหม
ต้องอินเนี่ยซ้อมให้อินเนี่ยซ้อมให้อินตั้งแต่วันจันทร์แล้วชีวิตจะสุขสบายในวันศุกร์นะ
อินไหมพี่ต้น
ได้
น้องต้องน่ารักน่าเอ็นดูนะ น่ารักน่าเอ็นดูนะ
ถ้าเป็นแฟนกันคนนี้เป็นสาวชาวกรุงไม่รู้เรื่องอันนี้สัตว์อะไรนี่แบบรอมานานแล้วเมื่อไหร่จะมาดีพาเข้าป่าซะเลย
ปกติเขียนจดหมายคุยกันตลอด
โอเค
เสียง chest commit to chest voice commit to speech แล้วก็ volume ค่อยๆ verse หนึ่ง verse สอง verse สาม verse สี่ verse สี่จบนิ่งแน่แยกออกมา
น้องเอ๋ยสองเรารักใครเพลินชมพฤกษ์ไพรและหัวใจสำราญ
หนทางน้ำตกไหลผ่านดุจดังวิมานสายทานเห็นอยู่
วิหกนกครวญร้องรำเปรียบคำรักนำพี่พร่ำให้รู
ดี้มาก
เสียงกาหรือไก่เหมือนใครมากู
นกเขาคันคูนิสาน
เข้ามา step หนึ่ง
เอ๊ะชะนีหรือไรคะนั่นมันห้อยหัวมันหางพันคบยา
จ๋า ไหนชะนีอ๋อลิเอ้ยข้างมันห้อยหัวพรางร้องครางว้าวุ่น
พี่กลแท้จริงน้องว่าน่าเวทนาหน้าตาอย่างคุณ
แม้เอาไปเปรียบีเทียบเทียมตัวตุนพี่น่ะเหมือนทอมครูซนะขวัญใจ
ด ดี เข้ามาอีก เริ่มจะชิดแล้วเริ่มจะไหลจะต้องชนกันละ ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
เขินเขิน เขิน เขินได้แล้วอ่ะดีใจ เสียงฮือเหมือนดังฟ้าผ่า
โอ้ยนั่นแม่ช้างมาแล้วว่าฉันใด
ไหนกันอุ๊ยมันสูงใหญ่
อ๋อหลบมาให้ใกล้เธอขวัญใจของพี่
เห็นตัวสาววานั้นไหมตัวมันลายลายต้องตายละคราวนี้
ไหนอ่ะ โอ้น้องเอ๋ยจงเชื่อช้างเสือนะเพื่อนพี่ไม่ต้องวอรีแล้วแก้วตา
เขินจริงเหรอ <laughs> เขินอะไรอ่ะ
เขินที่ตัวเองเป็นอย่างเงี้ย แล้วคืนนี้นอนไหนได้เหลือกยุงริมไรมากมายเหลือขนาด
ใกล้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 
ผีไพรผีดงผีป่าจะหลอกน้องยาละมะมาชิดใกล้
หนาวเย็นเหลือเกินน้องวัน
โอ้ยพี่เป็นไข้สันต้องกอดกันเอาไว้
น้องมียาแน่ไว้กินแก้ไขนี่แน่
โอ้ย
ไม้ไข่ปลา
โอ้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 ย
โอ้ยจริงเปล่าอ่ะ ไม่อยากกอดเหรอ
นี่ไง
ที่เป็นใครซนต้องกอดกันเอาไว้ไม่อยากกอดอ่ะ <laughs> แปลว่าถูกต้องป่ะแปลว่าถูกต้อง โอไหม
เนี่ยทำแล้วมันก็น่าหวั่นใจ
โอนะโอขึ้นโอขึ้นนะคะการบ้านคือเสียงที่แตกต่าง
แล้วคืนนี้นอน